มันไม่ได้ หมู่เขาไปติดเลย
ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ออกมา 3 โมงเช้าครับ กับทีมงานครับ มีเซียนล่องแล้วก็นี่ครับ
ครับ
มาอยู่เถียงนาเพิ่น กับอาจารย์ใหญ่ครับ พ่อใหญ่เถียนจักหนีจากหมู่ไปไสบุเฒ่านี่ บ่อยู่หมู่เที่ย ผมเอาเจ้าเพชรนครโดมาครับ ใส่ไปพี้ เซียนล่องเอามาสองโตครับ เอาเจ้าเสือไพรกับเจ้าเสือเหมมา เซียนล่องใส่เสือไพรไว้ต้นนี้ครับ โอ้ย กล้องบ่แจ้ง ใส่แล้วนกอีหยังบูครับ บินจุลุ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  <laughs> บินไปเหยียบเลย บ่ฟังฟ้าฟังหมอกเลย บ่ เหยียบเพนียดบับเลยแม่ครับ
เอาแต่บ่ได้
โอ้ ตายตาย ไปเอาล่อง
ไปเบิ่งดู
เอา มันยังเรียกอยู่นกติด ไปแล้วครับ เซียนล่อง เพิ่นแฮงจ่มว่ามันบ่หมานอยู่วันเสาร์ สี่อีหยังหิไปไปหยัง
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง นี่เจ้าสิเป็นนกเขานี่
นกเขาหรือนกอีหยัง นี่ นี่
นกเขาหรอก
นี่ครับ เพิ่นใส่ตัวนี้ครับ อ้าว ประเดิมก่อนหมู่เลยครับ เซียนล่อง ยังบ่ได้ตั้งกล้องอยู่พี่น้อง ใส่กล้องโทรศัพท์เอาครับ โอ้ หมานเนาะ หมาน หมานก่อนหมู่เว้ย เซียนล่องเนาะ
หมาน
หมอ ให้หมอได้แน่ หมอแฮงจ่ม เอาผู้สาวโทรมาบ่
เซียนนะ
ฮะ
เซียน โอ้ ของเซียนล่อง เซียนล่อง ของเซียนล่อง ของเซียนล่อง
ได้แล้วว่าซั่น
เออ เจ้าใส่ใส่เจ้าเห็น โอเค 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 ออกมาหาหมู่ในทำคลิปนี่
อ่ะ เพิ่นกำลังไปเอาพุ่นครับ เขากำลังเหลืองครับพี่น้อง
นี่เอาเจ้ารถถังมาครับมัน โก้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 ดูครับ
คันแม่นนกขี้กระตือกคันแม่นนกกะเว้ามันฮ้องแล้ว ว่าจังก็เป็นนกเขาขี้กระตือกนกเขาไฟ สิได้ปล่อยมันเนี่ยคันแม่นนกเขาไฟ
เบิ่งเส้นลองบ่เป็นงานภูมิภาคภูมิใจปานใด
โอ้เสียเหียมเพิ่นก็ขันแล้วต้น นั่น มันดรอปไปโดนได้เสียเหียมมัน
นกหยังเอาล่อง ฮะ นกเขาบ่
โอ้คือบินไปบ่อันบ่ให้ซุ่มให้เสียงจังซี่วะ โอ้คือหมานเดี๋ยวว่าเสียไพ่ไหมว่ามันก็เฮ็ดมันพายมาเป็นแต่อยากหัวเดี๋ยวลอง อ๋อพี่น้องน่ะมาแล้วครับ
มันลูกนกซ้ำบ่ได้ครับ
เอามาเบิ่งดู มันบ่ลูกนกแล้วนี่ เอา บินมาจังไดบ่อัน
หลังออกคือเบิดปะ
บ่อันนี้เลยเนาะจับพะเนียดตับหลวดบ่นี่แม่โอ้คือหมานคักแท้วะ บินไปซื้อพะเนียดปานนั้นเหยียบ <laughs> เขาพะเนียดตับบ่นึง <laughs> มันก็คู่จนเอาปลดพะเนียดปลดอันนั้นออกตีล่ะ ลอง ออกจากไม้สาวตีล่ะ
โอ้ยคนหลังออกหมด
โอ้มันก็ติดข้าวเดียวนึง นี่นกเขา
คนตัวนี้
ครับ โอ้มันทายขนบ่แม่นอันนี้มันทายขนขนมันสิโลนกำลัง
นี่ไหม
นี่ทายอยู่
มันโลนที่นี่ล่ะ
มันทายขนมันทายขน
เพิ่นเนี่ยออกจังซี่ล่ะ
เออเรื่องปะเนี่ยก็ติดเอาจักตัวผู้ตัวแม่ค้ำมึงก้นมันด้วย
โอ้อันนี้เพิ่นนี่ปะ
ขันเสียเหียมขันแล้ว เป็นได
เป็นโรงเรียนโรงเรียน
โอ้ยมาค้ำมึงก่อนนะ นกผูนกผูครับ
นกผูนกน้อยนกนุ่มครับ
กำลังคึกบ่รู้นี่โอ้ยปวดว่ะ
กำลังเป็นวัวอยู่
ยกโป้ในแม่ครับจมบ่ได้ยักเที่ยไร
ครับ
เสือไพ่เสี้ยนล่องจัดแล้วครับพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอด
เอาผมมาใส่ เดี๋ยวเราครับหนึ่งแต้มครับ นุ่มเข่าใส่เวลา5 วิ
ประมาณ10 วิเลยมันไปเลยแม่บินจุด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 ขึ้นไปเจ้าคอนไปเดียรถไป มันบ่ได้เถียงบ่ได้หยังเนาะบินไปเหยียบบ่รถเนาะ นกหมานเป็นจังซี่แหละครับ ฮะรุ่นต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง เซียนล่องนำหน้าไปแล้วครับ
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับเขากำลังเหลืองเขาเจ้าบ้านมาเกี่ยวครับนี่ ออกมาบ้านพ่อใหญ่เถียนครับบ้านห้วยประโดอำเภอบ้านดุงครับ อุดรครับวันเสาร์ เซียนล่องจัดแต้มนำหมูไปแล้วหนึ่งแต้มครับผม ก็รอรุ่นต่อไประหว่างของผมเพชรนครโด ของไอ้ทุ่นกับ เจ้ารถถังครับสิมีแต้มบ่ครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย ที่ติดตามช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยพร้อมทีมงานครับ ทีมงานก็หลายๆ คนไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ พรานต้น เพิ่นก็อยู่ทางสร้างคอม เพิ่นช่องใหญ่แล้วครับ ส่วนบ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ โทรมาเล่นนำผมเรื่อยอยู่ คิดฮอดครับ เซียนสเน็กกะไปอยู่อิสราเอล เซียนมอดกะคาเลี้ยงงัว เกี่ยวข้าว ท่านรองกะเป็นบุญบ้านเพิ่นบ่ได้มานำครับ บ่มาอยู่นำหมู่แต่พ่อใหญ่เถียนล่ะ ไปทางใดบุ มานำกัน เอา คลิปนี้กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ